เจ้ข่อยให้แก้มือเจ้า เจ้าสิชนช้างอีกคือเก่าบ่
ส่วนคือเก่านี่แหละ
หรือหรือว่าผู้ใดเขย่าก็เขย่ายาวไป ไปเลยเลย
เอาสิให้เจ้าขยาวคอยคอยสิขายาวๆดีกว่า
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เอาติล่ะซั้นน่ะ เจ้าเขย่ายาวไปซั้นน่ะข่อยให้โอกาสเจ้าเป็นเป็นเจ้า
คอยสิขายาวๆ
แต่ว่าคันข่อยสู้บ่ได้ข่อยขอเป็นเจ้าให้เด้อ
อืมให้เป็นยกจักเปิด
อืมอ่ะเขย่าอย่าลีลาเขย่ามาเลย เออ โอเค สี่สองเต็งสี่พันลงทุนเอาไงลงทุนจากขั้นต่ำก็ห้าพันก็พอเนาะ
อืม
ข่อยบ่อยากลงทุนหลายเด้อก็เพราะว่าข่อยบ่ได้เป็นเจ้านำเนาะ
อืมแข่งดาบซ้ำนี่ก็ยานดิ
บ่ได้ย้านก็ลงให้ข่อยเป็นเจ้าเจ้าแทงดิ
เอาไป
อิหยังสิเอาไปหยัง เอาไปไส
เอาไปเต็งหา
เต็งห้า
ที่เหลืออยู่หกห้าสาม
โอ้เต็งห้าข่อยวัดห้ากับสองเลยว่ะเจ้าเต็งห้าข่อยเต็งสอง
อืม
เออเจ้าลงหยังเกาะ
หกห้าสาม
หกห้าสามหกห้าสามข่อยมาอยู่ต่ำสอง
อืม
เออข่อยวัดกันเลยลูกห้ากับลูกสองเจ้าน่ะคันมาห้ากับเจ้าก็เอาไปคันมาสองก็เสร็จข่อยเท่านั้นล่ะสี่สี่สองมาถึกสี่สองเต็งสอง
สี่สองใบเดียว
จ่ายเต็งสองข่อยมาสี่พันเจ๊ได้สี่พัน
ไป
อันนี้
อันนี้ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งได้หกพันรวมทุน
อืม
เออมาจังสีได้ไหมเขย่าออกลูกคู่เอยออกลูกเลี้ยงสิใครจังได้วัดกันเอายังเนี่ย
เอา
มาหกสามหกสองดูหกสองสามสองเต็งสามเอา
ติดสามบ่
เออ
ไปเต็งหา
อืม
อันนี้หนึ่งสองสามอยู่ห้าตามใบหนึ่งห้าสามใบหนึ่ง
อืม
แล้วก็สามตามใบหนึ่งแค่นี้
มาข่อยเอามาเต็งสามคือเอาซ้ำได้ข่อยได้เหรียญสามตำสองใบเจ้าอยู่สามตำที่แรกข่อยบ่เอา
โอ้
เอ้าข่อยมักสามเนาะเฮ็ดจั่งใดซะก็สามตำเนี่ยข่อยบ่เล่นกับเจ้าข่อยเอามาตืมเลยตามสามตำเอามาตัวนั้นมาหกสองมา
เนี่ยคนอยู่สามตำจะก็ไม่ใช่สามตำขึ้น
เอาก็ใส่สามตำแล้วเนาะข่อยมักสามข่อยเต็งสามได้ทีแรกอะ มาเปิด
เขาสั่งเขาก็บ่เด่น
ฮะ
เขาบ่เด่นน้ำอยู่คือเก่าอยู่สิเด่นหาสแต็กให้หยังเป็นบ้าบ่เออไปเออไป
<laughs> จั่งซั้นก็อยู่จั่งซี้แม่นบ่ เอาซั้นน่ะโอ้เจ้าก็เฮ็ดให้ข้อยงงเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะเป็นว่าหยังข้อย
อืม เป็นบ้าบ่ ข่อยมาใส่หาตามไปเจ้าบ่มีหาเพราะโตนะฮะข่อยไปติ่งหาเจ้าบ่ต้องมาใส่สามตาม
โอ้ข้อยก็เอามาใส่สามไง
บ่ปกติสามก็มาใส่สามเป็นบ้าบ่
เอาจั่งซี้ซั้นน่ะเอาเอานี่เลยเจ้าเต็งห้า
อืม
อันนี้เจ้าอยู่สามต่ำเนาะอยู่ห้าหยังเกาะ
หาตาม
ห้าต่ำ
อืมอยู่หาสาม
ตัวหกสองข้อย อยู่ห้าสามเอาจั่งซี้ข้อยเอาแต่ตัวนี้เอา นี่เด้อ
อืม
นี่เอา
ไปเอา
เอาจั่งซี้บัดนี้
มันก็แค่ซองเก่าหั่นแต่ว่า
มันสิส่ำเก่าหยังเจ้าเล่นห้าสามกับห้าสองห้าต่ำแหม
หาต่ำหาสาม
เออข้อยมาเต็งสามแหม
มันก็สามต่ำก็ทอเก่าเลย
บ่ส่ำเก่า บ่ส่ำดอกเชื่อข้อยโลด
ไปวัดดวงเลย
เออวัดดวงไป เอาโลด
ข่อยบ่เอาหาต่ำนี่หาต่ำใบหนึ่งแม่นบ่
อืม
หาต่ำนี่เอา
เอาหาต่ำมาของเจ้าตัว
ไปเอาไปเปิดมา
เอาเปิดเบิ่ง ออกหยังวะคือแย่งกันแต่วะ หกสามสองข้อยถูกเต็มเต็มมะ
สิบเอ็ด
บาดนี้สิบเอ็ดกับสามข้อยถูกที่แรกอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ใส่จากหกสามสอง
ไม่หกสามสองที่ที่แรกพุ่นน่ะเนาะเจ้ามาถามให้หยัง เจ้าเซ็ตข้อยโลดบาดนี้ เอาละมา
เอา
อันนี้สี่พัน
อืม
ได้แล้วมันนี่ตัวนี้
ได้เลย
จ่ายสี่พัน
นี่ ใบหนึ่ง
หกสองมา หกพัน
หกจังทุน
เออหกสามอันนี้หกสาม
แล้วก็
หกสาม
เอาไป
เออสามสองมานี่สามสองสามสองมาสามสองมันถึกเต็มเต็มละ
ไป
เออ
ไป
อ่ะเต็งสามมาอีกเต็งสามเต็งสามมาเต็งสามมา เต็งสามมาสี่พันได้แปด แปดพัน
ไป
เออจังสิแม่เต็มเต็มจุ๊บจุ๊บ
เอา
<laughs> เอาหยัง เอาหยังเขย่า
เจ้าขึ้นบ่แม่นตีเงินตัวนี้
เอาคืนยังบ่ได้เอาคืน ออกสิบเอ็ด เอาคืนยังจะเอาไปเต็งห้า เต็งห้าข้อยก็มาเต็งสามคือเก่าเนาะ
เงินอยู่สามต่ำนี่จะเอาขึ้นมันเลย
มันบ่ออกต่ำมันออกสิบเอ็ด
หาแล้วจะเอาเงินขึ้นบ่แม่นติ
บ่แล้วเจ้าเอาไปดิ เจ้าไปจ่ายแล้วเนาะ เอ้าบาดนี้ ห้าสามห้าสองสามสองบาดนี้เต็งสามอีกคือเก่า อืมเพิ่มเอ้าเพิ่มให้ เออ เอาวะ
อย่างละสอง
อืม
ห้าใบ
ดิ้นหรือยังนี่
เอา
อ่ะ ตัวนี้หกหามา
กากหรือยัง ตัวไม่กาก
ไอ้นี่คอยเต็งยังฮะเต็งสามเนาะ
อืม
เจ้าก้าหกหาบ่ มันอยู่หาสามสอง ที่ได้คอย เต็งยังฮะเต็งสาม
หาสอง
คอยเต็งสามเนาะ
อืม
มาเต็ง อยู่หาสองได้บ่
ห้าห้าสี่เลย
หาสี่ มันก็อยู่คือเก่าหั่นล่ะ
เจ้าเก่าพวกบริเดน
เอาไปสั่นเลยนี่เอา
เอาไปเปิดดู
เบิ่ง เอาละสามข่อยมาตัวแรกแล้ว สามสองเมตรแล้วเจ้า ห้าสามถือเบิด ผ่านนี่ คือเยาดีแท้เจ
บ่ถือได้กิน
ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้ เออเอาจังซี่อันนี้หกห้ากับห้าสองมันอยู่บ่ได้บ่เสียเอากลับขึ้นมาเต็งสาม
เป็นสาม
อ้าวไล่บาดนี้ เต็งสามเท่าไหร่
สี่พันได้แปด
สี่พันได้แปด ได้สี่พัน
สี่พันเป็นหมื่นสอง
พอได้สี่พันบ่แม่นโอ้ได้สองดอกเนาะได้แปดแปดกับสี่เป็นหมื่นสอง
หมื่นสองสองหมื่นเอ็ดโอ้ยเป็นหมื่นเจ็ด
หมื่นสองอันนี้อีกห้าพัน
เป็นหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
อืม
อืม
ขอกากหกหา
ก็ไล่มันบ่ได้ว่าเสียไงห้าสองกับหกห้า เอาไล่มาทีละแผลก็ได้เอาหาสามมาก่อน
หาสาม
หกพัน
หกพัน
โอเค อ่าเต็งสามอันนี้เต็งสาม
เป็นสามจะพัน
เต็งไออันเอาเดี๋ยวเอาหาสามสองนี่ก่อน หาสามสองสี่พันได้แปดอันนี้สี่พันอัน
สี่พัน แปด
แปดโอเคครบ
ไปยังเอง
เต็งสามอันนี้เต็งสาม
เป็นสามจะพัน
เต็งสี่พัน อันนี้สี่อืม แปดอีกสี่พัน โอเค
โอ้เสียไป
เดี๋ยวเหลือหาสามอีกตาหนึ่งคอยคอยจื้อได้อยู่บัดนี้
เอา
หาสามพันเดียวเท่านั้นล่ะบ่เอาอะไรหรอก โอเคเออโอ้ยเจ๊เขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
โอ้เสียเงิน
ที่โธ เขย่าเอาแต่สิบเอ็ดมากินกันไปไปสิลงถึงเนาะ
เปลี่ยนดูก่อน
ตายแล้วแน่ พอเปลี่ยนไปยัง
เปลี่ยนเลยเนาะ
มันออกสิบเอ็ดดีก็ได้ ออกดีปานนี้ก็ยังสิเปลี่ยนอยู่ ปาทิโทดำปื้อเลย <laughs> เอาให้โอกาสเจ้ามือมีสิทธิ์คือว่าน่ะเนาะเจ๊เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเอาเจ้า ไปเขย่า เอาละ ลูกใหญ่ติเอ๊ะ โอ้ โอ้เสียดายเลยว่ะมือข่อยไปต้องฟ้าก่อนแหม โอ้ยเสร็จข่อยแล้วข่อยว่าสิลงตัวเก่าอยู่ ตายตาย เสียดายเด้ เงินทองก่อนบ่เหลือ <laughs> เอายัง
เอาเนี่ย
ลงตัวเก่าได้
เออ
สามสอง ห้าสองห้าสาม เอ้าบังหันบ่แม่นข่อยลง คานละสองพันพุ่นติ
อืม
ห้าสามกับห้าสอง
พันเดียว
คานละสองพันบ่แม่นบ่
พันเดียว
เอ้ยข่อยลงตืมสิแหมนี่
จ่ายไปเดี๋ยวเด้อจะท่วง
บ่แม่น ว่าข่อยว่าข่อยลงสองพันพุ่นเดะห้าสามเปิดบังหันนี่ เนี่ยข่อยลงสิแหม
ยาแล้วขอเอาแต่ติ่งเขาพอหรอกวะ
นี่เจ้าโกงข่อยแล้วข่อยคิดได้แล้ว
บ่หนา
บ่หนาจั่งไหน ข่อยลงคันละสองพัน
ขอไปเต็งสี่อ่ะ
เจ้าไปลงสี่ห้าหก
หกสี่สามที่เหลือตัวยาว
อืม ได้เล่นต้นยาวห้าสามสองที่เหลือเต็งสาม
อืม เต็งสามคือเก่า
เจ้าไปเต็งหยังเกาะ
เต็งสี่
เต็งสี่ต้นยาวสี่ห้าหกแม่นบ่
บ่หนาหกสี่สาม
หกสี่สาม หกสี่สามคืออยู่ไกลกันแต่บ่ เอาไปบ่เป็นหยังได้เล่น เปิดเห็นหากับสามมาตัวแรกก็เป็นของข่อยละ เอาละเอียวมาตัวแรกสามมาตัวสอง
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ฉันกินหมดใช้เถอะ
สันสันสันโดน
อืม
เดี๋ยวนะเอาตัวนี้
ขอเสียเต็งสาม
เจ้าเจ้าไปลงหกสี่สามเนาะ
อืม
ห้าพันเจ้าได้หมื่นไปเจ้าไปซะก่อน เดี๋ยว เต็งสามก่อนนะ
อืม สี่พัน
สี่พันเอาเดี๋ยวเดี๋ยว สี่ข่อยสิข่อยสิไล่ให้เจ้า เต็งสี่พัน สี่พันได้สี่ สี่ สี่กับตัวเก่าที่แรกนะ แปดเนาะเจ้ายักยักนี่ไป สี่พันเป็นเต็งสี่เนาะ ข่อยได้แปดแปดกับอีกสี่เป็นหมื่นสอง หมื่นสองหมื่นสองข่อยเสีย
อีหยังขอยอยากเทเดียวแต่ก็มาอ่านคือว่าท่านนี่สิได้แปด
ฟังจั่งซี้เอาจั่งซี้คันเจ้าอยากเสีย
แต่ทั้งทุนมันเนาะ
เออคันเจ้าอยากเสียหน่อยเอา เอาจั่งซี้เอาเจ้าจ่ายนี่มาซะก่อน
อันนี้จะเต็งนั่นสี่พันอันนี้เขาจ่าย
สี่พันเต็งเออสี่พันเออโอเคอ่ะบาดนี้ข่อยเสียหกสี่สามเจ้าเท่าไหร่เกาะ หกสี่สามเจ้าเท่าไหร่เกาะ
หกสี่สาม
หมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งข่อย ได้นี่แปดพัน แม่นบ่
อืม
ข่อยเสียสองพัน แม่นบ่
แม่นตัว
ไปเขย่า
เบิดเบิดทัน
เขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
เขาเจ้าดียัง เสียเงินติดต่อกัน
อ่ะเต็งสอง สองต่ำ สี่สอง สี่ต่ำเต็งต่ำดีกว่าหนากว้างดี บ่ทันได้เล่นอยู่เลยเบิ่งแล้วนะโอ้โหเต็งสี่ซะบ่เต็งสี่นี่ล่ะเอาสี่ต่ำสองต่ำเอาจั่งซี้ล่ะมาจั่งใดเอาบ่คันบ่เอาก็สิเปิดคันย้าน
บ่ย่านดอก
เอาไปใส่ซะนะ
เอามาเต็งหก
เต็งหก
อืม
ตัวนี้เป็นเต็งหก
อืม
เต็งสองเอ้ยเต็งต่ำดีกว่าหนากว้างๆ
แค่นี้แหละสิกินดิบเหรอพอ
ปุ๊บปุ๊บ กินดิบไป
เปิดดู
เป็นพยาธิเด้
อืม
เบิ้ง
กินดิบซื่อๆนี่แหละ
เอาละเอียวมาตัวแรก
ย่อก็มีหกของเรา
เอียวกับสี่มีโอกาสเป็นต่ำแล้วอ่าสี่เอียวเรียบร้อยถือเอากินไปตัวนี้
หก จะเต็งสามของบริเซีย
ข่อยเต็งสี่
เอาจะเต็งสี่กัน
เจ้า มั่วอีหลีบ่เจ้แหมโอ้ลงมังหันนี่ยังเบ้าเพี้ยนให้ข่อยบ่ถูกเด้อเดี๋ยวนี้
อันนี้สี่พันจ่ายก่อน
เออ สี่พันกระจายก่อนตัว
หนึ่งสองสาม
จ่ายจ่ายที่หลังเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะสี่เออแปด
สี่ หนึ่งสองสาม
อันนี้ได้แปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออแล้วก็เต็งสี่ที่แรกนะ
เต็งสี่สิบสองพัน
สองพันใส่เต็งสี่พันแหมเจ้าก็มั่วอีหลีว่ะ
สองพัน ไป
โอ้ตายตายเป็นช่วงนี้ข้อยก็ปวดหัวแล้วไล่ให้เทื่อละหน่อยยามถูกก็ว่าเต็งบ่ถูกข้อยเต็งสี่ก็ว่าข้อยเต็งสามโอ้
เอ้า
เอาข้อยสิเต็งสามอีกก่อน
โอ้โห
ฮ้อนบ่เจ๊เดี๋ยวข้อยเปิดพัดลมให้เด้อเอาสิ
บอกมันได้
หืมสามต่ำอืมสามเอียวเลยแบบนี้เลย
มันดังเหรอ
อิหยังดังอยู่นี่
ปะตุ
พัดลมบ่
อืม
ค่อยๆก็ได้เอาค่อยเปิดให้เจ้าบริการเด้เอาวะนี่
เอา
คันบ่เอาก็สิเปิด
ห้าเต็งห้า
นี่
เนี่ยเห็นบ่นะ
เห็นบ่
ไปปิดไปปิด
เจ้าค่อยบอกให้ติดแอร์แนะนำ
บ่ขอเพเอ
โอ้
ปิดมาเดี๋ยวนะนี่สิบ่เนี่ยเอาไปเต็งห้าห้าสูงทั้งหมด
อยู่คือเก่ามาเต็งต่ำบัดนี้
อืมไป
ตัวเต็งย้ายแต่ตัวเต็งเจ้าเต็งหาหาสูงเนาะ
อืม อืม
จากข่อยเต็งสามข่อยมาเต็งต่ำแล้วก็ตัวอันนี้อยู่คือเก่านี่
อืม
เบิ่ง
ห้าห้าสองก็จะ
เอาละสี่กับสามแล้วรุ่นตัวเดียวเอียวบ่ล่ะ
ห้า
หากับสองนอนแล้วโอ้โหสิบเอ็ดไฮโลโอ
สิบเอ็ด เรียบร้อย้ จะเต็งยัง
เต็งสาม
เต็งสาม
มา อันนี้ได้สี่พันเท่านั้นละ ข่อยว่าหนาใหญ่ลงไปเลยไหม โอ้ข่อยย้ายจากเต็งสามลงไปต่ำเสยว่ะ สี่สามเอียวเนี่ยบันเทิงเลยแหละคันสี่สามเอียวเนี่ย
แล้วมันสิออกหาสองตัวฉันดอกกับสองตัวนี้
โอ้ โอ้ติดธุระเจ๊มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะเจ๊เนาะ